สามตุลาคมซ้ายมือ Toiting Kiatpetnoi ขวามือมาวินลูกราชวิทย์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน มวยคู่นี้เป็นไฟล้างตาครับสวมกางเกงสีแดงนั้น Toiting Kiatpetnoi ครับนักชกจากบุรีรัมย์ขวามือกางเกงสีน้ำเงินนั้นมาวินลูกราชวิทย์มวยโคราชเป็นหลานยักษ์สุขปราสาทหินพิมายนะครับคน สวมกางเกงสีน้ำเงิน นี่เป็นภาพเก่าครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมปีนี้ครับ Toiting พบกับมาวินสวมกางเกงสีน้ำเงินนั้น Toiting ครับฮุกขวาลูกนี้ครับยกแรกส่งมาวินลงไปนับแปดครับ แล้วก็ไฟนั้นครับ มาวินเป็นฝ่ายแพ้คะแนน นี่ครับกรรมการทรงศักดิ์เจริญพงษ์มารวมใบให้คะแนนครับได้นับแปดยกแรกก็เลยชนะคะแนน และคราวนี้มาวินมาขอล้างตาครับกรรมการศักดาปลื้มจิตยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นกรรมการสับมือแล้วครับ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้นั้นไม่มียกสอง สาม สี่ครับ ห้าก็ไม่มี ใครจะอยู่ใครจะไปครับมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ Toiting นั้นมวยหมัดหนักนะครับแล้วก็มาวินนั้นมวยจังหวะฝีมือวางแข้งซ้ายนำทางไปก่อน ถีบเซกทีหนึ่ง นี่เป็นมวยที่เมื่อสมัยหนึ่งร้อยห้าปอนด์เนี่ยแหมแกเบียดมากับนพเดช นฤมลหรือว่านพเดชสเรวดีคนนี้นะครับปัจจุบันนี้ พักหลังก็หลังจากที่ต้องโทษ ห้ามชกสักปีหนึ่งก็กลับมาใหม่ เป็นมวยฟอร์มสวยหุ่นสวยเชิงดี วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมปีนี้ครับแพ้แพ้คะแนนครับโดนนับแปดวันนี้ขอล้างตา Toiting มวยเตี้ยล่ำแล้วก็หมัดหนักก็เดินเข้าหาครับ มาวินก็โดนเขี่ยสักทีหนึ่ง ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับ อะไรจะเกิดขึ้น วางแข้งนำ Toiting ยกบังเอาไว้ ขึ้นมานั้นผู้ชมก็คู่ขี้ครับคู่นี้นี่เรียกว่า ต่างฝ่ายต่างก็เห็นว่ามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ เท่ากันที่จะเป็นผู้ชนะ Toiting โยกยึกยักยึกยักล่อหลอกแล้วขยับเข้ามามาวินบอกว่าไปไกลๆหน่อยถีบยันสักทีหนึ่ง จับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกแรกนี่เองครับเรียกว่าเหงื่อยังไม่ทันซึม Toiting ตบฮุกขวาสองหมัดเป็นมวยซ้ายแต่ว่าหมัดขวาหมัดหน้านั้นหนักแน่นน็อกได้ทั้งสองหมัดครับจิ้มอัปเปอร์คัตเอาแล้วครับมาเป็นชุดแล้วระวังครับคราวที่แล้วคุณประเทืองทองผักแว่นเทรนเนอร์ของ Toiting ชอบใจมาก คืนวันนี้ยอดพระเอกมีให้ชมห้าคู่เลยนะครับน็อกกันล้วนๆอัปเปอร์คัตทีหนึ่งแม่หมัดหน้าเนี่ยครับเผลอไม่ได้ดูครับตบแล้วโอ้โหเป็นชุดเอาอีกแล้วครับยกหนึ่งกรรมการนับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กรรมการบอกเข้ามุมแปด แปดชกได้ครับแม่คราวที่แล้วก็โดนนับแปดในยกที่หนึ่งโดนอีกแล้วครับมาเป็นชุดไหวไหมกรรมการโบกมือครับไม่นับเลยครับ เทคนิคน็อกเอาท์ครับ โอ้โห ไปเลยครับเหลืออีกห้าวินาทีจะหมดยกที่หนึ่งครับ มามาวินครับนี่แหละครับคราวที่แล้วก็โดนนับแปดคราวนี้โดนน็อกเลยครับเทคนิคน็อกเอาท์ โอ้โห กลับมาดูภาพช้าครับ ว่า Toiting มีขวานำและอัปเปอร์คัตขวาแล้วนี่แหละครับอัปเปอร์คัตขวาแล้วก็ซ้าย อือหือต่อยจนตัวถลำเลยนะครับ มาวินก็ถอยมา ตั้งหลักแล้วก็โดนอัปเปอร์คัตนำไปอีกทีหนึ่งขยับล่อหลอกจะ อัปเปอร์คัตไม่โดน ฮุกลูกนี้สิครับโดนแล้วอัปเปอร์คัตลูกนี้เต็มมากครับ อื ดูครับมวยซ้ายแต่น็อกด้วยขวาอีกแล้วครับจะลุกกันลุกไม่ไหวครับเป๋ครับ กรรมการนับแล้วไล่ให้ออกให้ไปอยู่ยืนอยู่ที่มุมกลางแล้วลุกไล่เลยครับคราวนี้กรรมการไม่นับครับชุดนี้อืดูครับ หมัดหน้าของแกนี่เหลือกำลังครับเทคนิคน็อกเอาท์เลยครับ